เออ บิวตี้บล็อกเกอร์ท่านหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ คือเราอะอยู่กองมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมตั้งแต่สิบสี่อ่ะต้องบอกแบบนี้ตั้งแต่สิบสี่หลายคนก็คือแบบว่าแบบเคล็ดลับดาราสาวท่านหนึ่งมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะแต่งแต่เอฟเฟกต์อะแต่เราก็เห็นเพื่อนเราแต่งอะไรสวยๆเราก็เออคุยมันก็มันก็งอกออกมาจากตรงนั้น ใช่มันก็ contrast แต่หลายคนก็อยากรู้อะว่าปกติเวลาเลือดปลอมพี่ล้างยังไง หรือว่าแบบเวลาแต่งเอฟเฟกต์หน้าพังมากไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าเรื่องของคำว่า beauty อ่ะมันไม่ใช่แค่แบบว่าสวย perfect อย่างเดียวบางคนก็คือกลับบ้านล้างหน้าแล้วหนูต้องทาครีมอะไรพี่ รวมถึงวัยสี่สิบ รุ่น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 อย่างเงี้ยคือเดี๋ยวนี้มันก็มีครีมแบบเยอะแยะมากมายในท้องตลาดใช่ป่ะแล้วก็คือวัยเราอ่ะมันเป็นวัยคือจริง ๆ ทุกคนน่ะอยู่ในอยู่ในวัยที่มีทุนทรัพย์จะจ่าย แต่ไม่รู้จะจ่ายกับอะไร มันเยอะไงอ่ะแล้วมันก็มีช่วงที่เหมือนเราเคยน้ำหนักมากกว่านี้เราก็ลดน้ำหนักได้ ทุกคนจะมาขอเคล็ดลับอันนี้เยอะแรกๆเขินมาก ไม่ชิน
นั่งต้องนั่งต้องนั่งติดกับโมเมอย่างเงี้ย
โมเมช่วยเหลือดีมาก
อ่ะมันยังไงเป็นไง
โมโมเมก็จะแบบเพื่อนยิ้มเพื่อนเพื่อนยิ้มแต่อย่าเพิ่งโฟกัสยิ้มยิ้มบางๆยิ้มไปทั่วๆเออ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 หรือแบบเขาเขาเขาทำอะไรนะ swatch สีอะ swatch สีแล้วก็แบบสีอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยสีสีอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะมีแต่หลังๆโอเคหลังๆดีขึ้น ถือว่ามาถูกทาง ใช่ใช่ก็คือก็ก็จะมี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 ไปเรื่อยๆมีไปเรื่อยๆจริงๆค่ะ